بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันอีกครั้งใน บทเรียนนั่นก็คือ อธิบายบทกลอนของอบีอิสฮากอัลอิลบีรี ที่ว่าด้วย เรื่องของมารยาท และก็เรื่องของการขัดเกลาจิตใจ และในเรื่องของการส่งเสริม ในการเรียนรู้ศาสนา ครับก็คราวก่อนนั้น เราได้กล่าว ไปในตอนที่ว่า ท่านได้อธิบายบอกว่า เงินทองนั้นน่ะ มันไม่มีค่าเท่ากับความรู้ นะอย่าได้ ตี คุณค่าของเงินนั้นน่ะมาสูงกว่าความรู้ นะแต่ที่จริงแล้วถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการช่อฉน นะเป็นการที่ ตีค่าที่ผิดนะ แต่ที่จริงแล้ว ความรู้ศาสนานั้นน่ะ มีค่ายิ่งกว่าเงินทองซะอีก นั่นก็คือเรียกกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์ตอฮา นั่นก็คือโดยกับพระองค์ พระดำรัสของพระองค์ที่ทรงตรัสว่า วะกุรร็อบบิซิดนีอิลมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ท่านนบีนั้นน่ะกล่าวว่า จงกล่าวเถิดว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดทรงเพิ่มความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด ดังนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้สั่งใช้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอ ให้เนียมะห์เพิ่มเติมจากสิ่งอื่นใดนอกจากความรู้ นะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่ม ความรู้ ศาสนานะเพิ่มความรู้ที่มีประโยชน์ อันนี้คือ มากมายนะพี่น้องนะหลักฐานที่บ่งบอกถึงว่า อัลอิลม์นะความรู้นั่นนะ ยิ่งใหญ่กว่าเงินทองซะอีก และถ้าหากเช่นเดียวกันพี่น้องถ้าหากว่าเงินทอง อยู่ในมือของคนที่ไม่รู้ นะอยู่ในมือของคนที่ไม่มีการเรียนการศึกษาเนี่ย มันก็จะเกิด ผลเสียอีกลองดูพี่น้องวะลิอาซุบิลลาห์ นะจะใช้ไปในทางที่ผิดๆนะจะใช้ไปในทางที่ ไม่เกิดประโยชน์ หรือบางครั้งก็ ใช้ไปในสิ่งที่เกิดโทษ นะหรือว่าใช้ในสิ่งที่ไร้สาระ นะฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่าย หรือว่าเอาเงินไปทิ้งอย่างไม่มีประโยชน์พี่น้อง นั่นคือถ้าหากว่าอยู่ในมือของคนที่ไม่มีความรู้และก็บางครั้งอีกพี่น้องนะ ว่าใช้ไปในทางการทำลาย นะไปซื้อ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามมาทำลายไปซื้ออาวุธมาทำลายผู้คน นะไปซื้อ สิ่งที่มาทำลาย ความสวยงามของสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง นะทำลายธรรมชาติในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างเป็นอย่างนั้นซะอีกพี่น้อง ฉะนั้นว่าความรู้ก็ต้องคู่กับ เงินทองก็ต้องคู่กับความรู้เหมือนกัน นะใช้ให้เป็นประโยชน์ นั่นคือถ้าว่ามีความรู้พี่น้องถ้าว่ามีความรู้ อะไรๆก็มันจะดี แต่นี่คือจะบอกนะบอกพี่น้องว่าความประเสริฐของความรู้นั่นน่ะมากกว่าเงินทอง และท่านก็ได้กล่าว นะว่าเงินทองนั่นน่ะก็ไม่ได้มาประดับประดาอะไร ไม่ได้ทำให้คนดูสวยงามขึ้น ถ้าหากว่าเขายังมีความโง่เขลา นะแต่ถ้าหากว่าคน มีการเรียนการสอนนะมีการศึกษา คนที่มีความรู้นั่นน่ะความรู้นั้นจะมาประดับประดาเขา นะถึงแม้ว่า จะมีเสื้อผ้าหรือว่าอาภรณ์ทับภายนอกนั่นน่ะจะไม่สวยก็แล้วแต่ แต่เขานั้นดูสวยด้วยกับนูร อัลอีมาน ดูมีรัศมีนะมีความเกรงขาม ด้วยกับความรู้ศาสนาอันนั้น ดังนั้นก็คือว่า ความรู้นั่นน่ะนะยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง และเช่นเดียวกันนะจะยกเกียรติสูงมากที่สุด นะถึงแม้ว่าคนรวยๆเขามีเครื่องหมายมี อะไรที่บ่งบอกภายนอกว่าเขานั้นรวย นะมีสิ่งของมี ดุนยาประดับประดาหรือว่ามีวัตถุ ที่เป็นอาลามะของพวกเขาแต่ท่านนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกเกียรติสูง เหมือนกับยกเกียรติท่านนั้นสูงไปบนฟากฟ้าไปแล้ว นะท่านนั้นนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีเกียรติและก็สูงส่ง ทีนี้เรามาดูต่อไปพี่น้องนะว่า มาเทียบอีกเหมือนกันพี่น้องนะบอกนะท่านได้กล่าวใน บทกลอนต่อไปนั่นคือวะมะฮมัฟตัดดัลอับการัลกวานี ฟะกัมบิครินมินัลฮิกะมิฟตดัตตา และ ถึงแม้ว่านะหมายถึงว่าคนชาวโลกดุนยา นะคนที่รวยๆแต่ตรงนี้คือหมายถึงคนที่ไม่มีศาสนา ไม่มีความรู้ไม่มีอีมาน นะจะแต่งงานกับ นะผู้หญิงโสดมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ นะจะ แต่งงานกับผู้หญิงโสดนะบางคนก็เราก็จะเห็นว่าเขา มีภรรยาหลายคน นะเป็น10 10เป็น20นะ จำนวนมาก แต่นั่นก็คือความสนุกสนานในโลกดุนยาพี่น้อง มันก็คือสนุกสนานชั่วครู่ในโลกดุนยา และก็จงรู้ไว้เถิดว่าถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ อัลลอฮ์ให้ดุนยาแก่เขาแต่ไม่ให้อีมาน นะไม่ให้ความรู้ศาสนา ไม่มี คุณธรรมและจริยธรรมในหัวใจ ไม่มีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในหัวใจนั่นน่ะ ล้วนแล้วจะเป็นความสุข หรือว่าความสนุกสนานที่ปนทุกข์ นะจะมีความสนุกสนาน ที่ปนกับความทุกข์ ดังนั้นว่า สิ่งที่สำคัญหรือว่าความสุขที่แท้จริงก็คืออัลอีมาน แต่นั้นท่านก็กล่าวว่า ฟะกัมบิครินมินัลฮิกะมิฟตฎตแต่ท่านนั้นน่ะเท่าไรแล้วที่ท่านได้ แต่งงานเหมือนกันบอกว่าความรู้มันก็เหมือนแต่งงานเหมือนกันแต่แต่งงานกับความรู้ แต่งงานกับฮิกัม นะหนุ่มผู้หญิงโสด เหล่านั้นนะเปรียบเสมือนกับความรู้ นะหรือว่าความรู้เปรียบเสมือนกับผู้หญิงโสดนะที่ท่านได้กล่าวในกลอนนี้ท่านที่ได้แต่งงานด้วยที่ท่านได้มาเป็นมาครอบครองด้วย นั่นคือแต่งงานกับความรู้ นะนั่นคือในเรื่องของ อัลอิลม์พี่น้องความรู้เราได้รับความรู้เท่าไหร่แล้วได้รับความดีงามไปมากน้อย เท่าไหร่แล้วได้รับประโยชน์มากมายแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือ นะเหมือนกับว่าเราได้แต่งงานกับความรู้ได้เป็นมาครอบครองได้รับซึ่งประโยชน์ นะได้รับซึ่ง นะประโยชน์ของมันได้รับซึ่งความดีของมัน นั่นคือความสนุกสนานหรือว่าความ หอมหวานแห่งอีมาน นะความสุขแห่งความรู้ นั่นคือท่านได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้คือ ถึงแม้ว่าชาวโลกดุนยาพี่น้องเขาก็จะมีครอบครองมากมายเกี่ยวกับโลกดุนยาแต่เขาก็มีสนุกสนานปนกับความทุกข์ นะแต่ว่าท่านนั้นน่ะอัลลอฮ์ให้ความรู้ นะเหนือกว่าพวกเขาเสียอีกเอาของแท้ไปพี่น้องนั่นแหละเอาความสุขที่แท้จริงไป นะท่านก็จะได้รับซึ่งความหอมหวาน นะดังที่หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซากะตอมัลอีมาน นะคนนั้นจะลิ้มรสซึ่งความหอมหวานแห่งอีมาน ลองดูนั่นคืออัลอีมานนั่นพี่น้องมีรสชาติที่หอมหวาน เราจะมีอีมานได้ก็นอกจากด้วยกับการเรียนรู้ศาสนานั่นเอง นะนั่นคือท่านนั้นได้เรียนรู้ได้พยายามเก็บเกี่ยวความรู้ได้แสวงหาหนทางแห่งความรู้ นะที่ท่านได้เหน็ดเหนื่อยกับการเรียนรู้นั่นแหละพี่น้องนั่นคือท่านได้รับความดีจากมันอย่างมากมาย วะลัยซะยะดุรุกะอัลอิกตารุชัยอันนะวะลัยซะยะดุรุกะอัลอิกตารุชัยอันอิซามาอันตะร็อบบะกะกัดอะรัฟตะ และก็ท่าน ไม่ได้เกิด นะหรือว่ามันไม่ให้ เกิดโทษแก่ท่านใดๆเลยซึ่งความจนอันนั้น นี่คือหมายถึงพูดถึง คนจนๆนะที่ อดทนอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ อดทนอยู่ในกับการแสวงหาความรู้ แต่ถ้าหากว่าคนจนนั้นนะพี่น้องก็ความจนนั้นไม่ ได้มานะเป็นผลเสียหรือว่าไม่ได้มาให้โทษแก่ท่านใดๆอิซามาอันตะร็อบบะกะกอดอารัฟตะถ้าหากว่าท่านนั้นได้รู้จักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ตราบใดที่ท่านอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตราบใดที่ท่านเรียนรู้ถึงพระเจ้าของเจ้า เรียนรู้ถึงผู้สร้างของเจ้ามา รู้จักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักถึง คุณลักษณะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ได้รู้จักถึง นะคุณลักษณะที่ดีงามของพระองค์นามชื่อที่สวยงามของพระองค์ รู้จักถึงความเมตตาของพระองค์ นะว่าพระองค์ทรงมีความเมตตาอย่างกว้างขวาง รู้จักถึงความกรม นะความใจบุญของพระองค์ ได้รู้จักถึง นะความสามารถความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั่นคือ ท่านก็ไม่ได้รับโทษใดๆแล้วถ้ารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเขาก็จะมีความใกล้ชิดต่อพระองค์ และนั่นแหละเป็นสาเหตุที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดูแลเขาอย่างดี นะ ทำให้เขาใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือบางครั้งก็ทำให้เขานะเป็นสาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเขาพี่น้อง นั่นที่เป็นวะลียุลลอฮ์ บางคนนั้นถือว่าถึงขั้นกับ เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงรักด้วยพี่น้อง เป็นวะลียุลลอฮ์ นั่นคือผู้ที่อัลลอฮ์ ดูแลเป็นพิเศษอินอะลาอินนะอูลียาอัลลอฮ์ ลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนแต่จริงและบรรดาวะลียุลลอฮ์นะบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงรักนั้น พวกเขาไม่มีความเสียใจและไม่มีความกลัวแต่อย่างใด ไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจแต่อย่างใด อันนี้คือ ที่อันตรายนะพี่น้องแต่ที่อันตรายนั่นน่ะ หรือว่าสิ่งที่มาให้โทษนั่นคือความโง่เขลา การที่ท่านได้หลงทางการที่ท่านได้ไปทำผิด นะเพราะคนที่ไม่มีความรู้นั้นเขาก็ไม่รู้ทาง ไม่รู้หนทางที่จะเดินไม่รู้หนทางที่จะไปพี่น้อง นั่นก็เลยเดินทางไปผิดๆมีการกระทำที่ผิดๆนั่นคืออันตราย สิ่งนั้นแหละที่จะเป็นให้โทษ การให้โทษของผู้คนนั่นก็คือความโง่เขลาของเขา ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่รู้จักต่ออัลลอฮ์ถึงแม้เขาจะจนนั่นน่ะ เขาไม่ได้รับโทษอย่างใดจากความจนอันนั้น นะแถมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงดูแลทรงเลี้ยงดูให้ นะหลังจากนี้ท่านก็จะพูดถึงแก่นแท้ของโลกดุนยานะ หลังจากนี้ท่านก็จะพูดถึง แก่นแท้ของโลกดุนยา ดังนั้นว่าความจนกับความรวยพี่น้องนะตรงนี้คือหมายถึงพูดถึงความ จนของผู้ศรัทธานั้นนะคนที่มีอีมาน คนที่ประกอบความดีนั้น อัลลอฮ์ทรงดูแล ทรงเลี้ยงดูและก็ ไม่แตกต่างอะไรกันมากพี่น้อง กับคนจนกับคนรวยชีวิตนั่นนะ ถึงแม้ว่าพอเขาจะมีเงินทองมากมายจะมีอาหารวางเต็มโต๊ะ นะจะตั้งแต่นู่นนะพี่น้อง โต๊ะ จากหัวจนปลายนะเต็มไปด้วยกับอาหาร บางก็มี ถาดใหญ่มาเลยพี่น้องบางที่นะ ถาดใหญ่ตั้งแต่หัวโต๊ะจนปลายโต๊ะนะอาหารเต็มไปหมด นะเลี้ยงอาหารเต็มไปหมดแต่เขาก็กินอาหารแค่ท้องเดียวเหมือนกัน นะกินดื่มน้ำก็แก้วเดียวเหมือนกัน นะจะกินสักกี่แก้วพี่น้องจะกินอาหารสักกี่จาน ก็เหมือนกันพี่น้องก็อิ่มเหมือนกัน คนจนถึงแม้ว่าเขา นะอาหารจะน้อยนิด หรืออาหารจะไม่หรูหราอะไรแต่ก็อิ่มเหมือนกัน นะอิ่มเหมือนกัน และก็บางครั้งนะพี่น้องการกินเยอะๆนะพี่น้องนะการกินมากนั่นนะกลับให้โทษด้วยซ้ำ เดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นโรคคนเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน เป็นโรคต่างๆมากมายที่มาจากอาหาร อันเนื่องมาจากมีสิ่งแปลกปลอมมากมาย มีใส่สารพิษ หลากหลายพี่น้อง อันนั้นคือแนะนำให้ท่านรำลึกถึง นะท่านก็อิ่มเหมือนเขาเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นอาหารเป็นขนมปังแห้งๆนะกิน อาหารที่ไม่หรูหราอะไรแต่ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ นั่นคืออัลลอฮ์ทรงเลี้ยงดูเป็นเนียมะห์หนึ่งเหมือนกัน นะถือเป็นเนียมะห์อันยิ่งใหญ่พี่น้อง และก็ถ้าหากว่าคนรวยพี่น้องนะ ถ้าหากว่าเขาขอบคุณต่ออัลลอฮ์ อันนี้คือจะเสมอภาคกัน ระหว่างคนรวยที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ กับคนจนที่อดทน คนรวยที่ขอบคุณนั้นน่ะ จะเท่าเทียมกัน กับคนจนที่อดทน คนรวยที่ขอบคุณนั้นเท่าเทียมกับคนจนที่อดทนพี่น้องถ้าหากว่าคนรวย นะเขาก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช้าค่ำ นึกถึงเนืมาที่อัลลอฮ์ให้เขาตลอด แล้วเขาใช้ในหนทางของอัลลอฮ์ ช่วยเหลือศาสนาของพระองค์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้เขามานั่นแหละจะ มีเกียรติเท่าเทียมกับคนจนที่อดทน ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายนะสำคัญก็คืออัลอีมาน สำคัญก็คือ ความรู้ที่มีประโยชน์ สำคัญก็คือนูรุลฮิดายะห์เรียนรู้ซึ่งหนทางจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮิดายะห์และนั่นแหละคือความร่ำรวยที่แท้จริง สิ่งที่ จะมาให้คนเหลื่อมล้ำนั้นพี่น้องอัตตักวา อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม คนรวยกับคนจนนั้นอันไหนที่เหลื่อมล้ำกว่าอัตตักวา นั่นคือความรู้และนั่นคืออัลอีมาน และก็อัลอามัลุศศอลิฮ์ อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิแต่ที่จริงแล้วคนที่มีเกียรติที่สุดณที่อัลลอฮ์นั้นน่ะ ก็คือผู้ที่มีความยำเกรงมากที่สุด อัตกากุม และหลังจากนั้นอีกกล่าวว่าฟะมาซาอินดะฮูละกะมินญะมีลิน อิซาบิฟินาอิตออะติฮิอะนัคตา และกี่มากน้อยแล้วณที่อัลลอฮ์นั่นน่ะ นะกี่มากอัลลอฮ์นะฟะมาซาอินดะฮูนี่ นะมากเท่าไหร่แล้วณที่อัลลอฮ์นั่นน่ะ ที่จะให้แก่ท่านมินญะมีลินด้วยกับความดีงามนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้แก่ท่าน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเลยพี่น้องโลกนี้อัลลอฮ์ให้ความสุข นะถึงแม้ว่าจะ บางคนอาจจะลำบากในเรื่องของ นะวัตถุต่างๆนั่นนะแต่ว่าเขาก็มีความสุขอัลลอฮ์ให้แต่โลกหน้าที่อัลลอฮ์จะเตรียมให้นั้นมากมาย ฟะมาซาอินดะฮูละกะมินญะมีลิน นะ กี่มากที่อัลลอฮ์จะเตรียมให้แก่ท่านซึ่ง การตอบแทน ญันนาตินนะอีม บรรดาสวนสวรรค์อันหลากหลาย ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าฟะลาตะละมุนัฟซุม มาอุคฟิยะละฮุมมินกุรเราะติอะยุน นะพวกเขา นะไม่รู้นะจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมให้ ด้วยกับความรื่นรมแห่งสายตา หมายถึงในสวนสวรรค์พี่น้อง นั่นคือคนยังไม่รู้ตอนนี้ คาดคะเนไม่ได้ที่มันมากมายไปด้วยกับความสุข ญะซาอัมบิมากานูยะมะลูน นั่นคือเป็นการตอบแทนที่พวกเขาได้กระทำมา อัลลอฮ์นั่นคือความสุขที่อัลลอฮ์จะเตรียมให้ในโลกหน้า แล้วก็ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้กล่าวว่าฟีฮามาลาอัยนุนรออัต ในสวนสวรรค์นั้น สิ่งที่สายตาไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือเดียวกับความสุขวะลาอุซุนุนซะมิอัตและก็หูไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นจะได้ยินสิ่งที่จะมีความสุข วะลาคอตรอะลากัลบิบะชรและก็เช่นเดียวกันในสิ่งที่ คนนั้นน่ะคิดไม่ถึง สิ่งที่อยู่ในสวรรค์นั้นน่ะถึงแม้ว่าเราจะมโนภาพว่ามันสุขอย่างนั้นสุขอย่างนี้จะสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไปไม่ถึงพี่น้อง นั่นแหละที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าฟะลาตะละมุนัฟซุม มาอุคฟียะละฮุมมินกุรเราะติอะยุน ไม่มีใครรู้พี่น้อง จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงเก็บไว้ปกปิดไว้ จากสิ่งที่ทำให้รื่นรมสายตา นั่นคือในสวนสวรรค์ อันสถาพร และก็ในสวนสวรรค์อีกพี่น้องนะได้ทุกอย่าง ในโลกดุนยานี้นะเราก็จะเห็นคนรวยๆมันก็มีอยู่เท่านั้นพี่น้อง โลกดุนยานี้จะมีอะไรสักมาก สักปานใดกันหรือ มันก็มีอยู่เท่านั้นเองในโลกดุนยาแต่ในโลกหน้านั้นมีทุกอย่าง และเราจะได้ทุกอย่างตามต้องการ วะฟีฮามาตัชตะฮีฮิลอันฟุส ในสิ่งที่อารมณ์ ต่างต้องการปรารถนาจะได้รับทุกอย่าง นับสูจะต้องการอะไรได้รับทุกอย่าง วะตะลัซซุลอายุน และสิ่งที่สายตา ปรารถนา นะสิ่งที่สายตานั้นนะต่างมีความสุข วะอันตุมฟีฮาคอลิดูน และพวกท่านทั้งหลายก็จะอยู่ในนั้นนะอย่างตลอดกาล จะอยู่ในสวนสวรรค์อย่างตลอดกาล อัลลอฮ์นี่คือพี่น้องว่าในสวนสวรรค์นั้นนะ ที่อัลลอฮ์จะเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธา รางวัลเป็นที่อัลลอฮ์จะให้การตอบแทนรางวัลนะของผู้ที่เรียนรู้ศาสนา รางวัลของครูบาอาจารย์ที่ทำงานศาสนาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะทรงตอบแทนให้อย่างมากมาย และในสวนสวรรค์นะพี่น้องนะเมื่อใครเข้าไปแล้ว ลายบกูนะอันฮาฮิวะละ ไม่ต้องการออกไปแล้วพี่น้องไม่ต้องการไม่ปรารถนาอื่นแล้ว ลายบกูนะอันฮาฮิวะละ อันนี้คือนั่นคือหน้าที่อัลลอฮ์นั่นนะมากกี่มากนะกี่มากมาย มากเท่าไรที่อัลลอฮ์จะทรงเตรียมให้แก่ท่านจากความสวยงามจากความดี อิซาบิฟีนาอิตออะติฮิอนัคตาตราบใดที่ท่านนั้นน่ะ ผูกมัดยึดติดต่ออัลลอฮ์ บิฟีนาตรงนี้คือฟีนานั่นนะแปลว่ารั้วก็ว่าได้ หรือว่ารั้วมัสยิดนะฟีนามัสยิด นะริมมัสยิด ตรงนี้คือหมายถึงการตออัตของท่านนั้นนะท่านได้ไปผูกรั้วอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูอยู่ใกล้ชิดต่อพระองค์ ท่านอยู่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ท่านได้ผูกตัวเองนั่นน่ะ อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่กับการภักดีต่อพระองค์ นั่นคือถ้าหากว่าท่านนั้นได้อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะเตรียมให้อย่างมากมายในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่ให้แก่ท่านในวันกิยามะห์แต่นั้นไม่ต้องกลัวความจนแต่ประการใด ฟะกาบิลบิลกอลิ ลินุศฮิกอลี ฟะอินอารัตตะอันฮุฟะกัดคอซิรตะดังนั้นท่านจง รับเถิดนะ การ ตักเตือนของฉันอันนี้ นะการจากการนะซีฮะห์ของฉันอันนี้ดังนั้นท่านจง รับด้วยดีเถิดฟะอินอารัตตะอันฮุแต่ถ้าหากว่าท่านกลับเมื่อเฉย นะกับผินหลังให้ แน่นอนท่านก็จะขาดทุนอย่างแน่นอน วะอินรออัยตะฮูกอลันวะฟิอลันและถ้าหากว่าท่านให้ความสำคัญกับมัน ทั้งการกระทำทั้งคำพูดและการกระทำ นะนั่นก็คือด้วยความรู้อันนี้ นะให้ความสำคัญ วะตาจัรตัลอิลาฮะบิฮิรบิฮตะนะวะตาจัรตัลอิลาฮะบิฮิรบิฮตะและท่านก็ได้ทำการค้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนท่านก็จะได้รับกำไร ค้าขายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับกำไร ค้าขายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเรียนรู้ ด้วยกับการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ ด้วยกับการบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์เสียสละในหนทางของพระองค์ เสียสละทั้งร่างกายและก็เงินทอง เสียสละเวลาของเราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการค้าขายต่ออัลลอฮ์ ฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาเราะติน ตุนญีกุมมินอาซาบินอะลีมอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอาน นะเอาไหมฉันจะ บอกถึงพวกท่านซึ่งการค้า นะบอกอัลลอฮ์นี่เลย ซึ่งการค้าพี่น้องตุนญีกุมมินอาซาบินอะลีม ที่จะทำให้พวกท่านนั้นรอดพ้นจากการลงโทษอันเจ็บแสบหมายถึงในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์นี่คือการค้าที่จะให้เรา หลุดจากโทษพี่น้อง ปลดจากความทุกข์ยากทั้งหลาย นั่นคือการค้าต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮินั่นคือการอีมานต่ออัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์ วะตุจาฮิดูนะบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุม นะและก็ท่าน การที่พวกท่านทั้งหลาย ได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับเงินทองของพวกท่าน และทรัพย์สินของและ ร่างกายของพวกท่าน ซาลิกุมคอยรุลละกุมอินกุนตุมตะอะละมูน นั่นคืออีมานนั่นเองพี่น้องการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการทำความดีทุกอย่าง นั่นคือการค้า ของเราต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำการค้าขายของเราต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งจะได้มาซึ่งผลบุญ และกำไร อันมากมาย นะวะตาจัรตัลอิลาฮะบิฮิ รบิฮตา ฟะลัยซัตฮาซิฮิดดุนยาบิชัยอิน ตะซูอุกะฮิกบะตันวะตะซุรวักตา นะและหลังจากนี้ท่านก็จะพูดถึงแก่นแท้ของโลกดุนยา นะบอกว่าโลกดุนยานี้ไม่มีอะไรเลย นะในโลกดุนยานี้ ไม่มีค่าอะไรเลยก็ว่าได้ อัลลอฮ์นี่คืออินชาอัลลอฮ์พี่น้องนะ เราก็จะมาพูดกันต่อในโอกาสหน้านะวันนี้ก็ เวลาหมดลงแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคน ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ประทานความดีงาม ประทานความรู้ที่มีประโยชน์ นะประทานความสุขความสำเร็จให้แก่เรา ในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ นะแล้วก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอภัยโทษนะจากความผิดทั้งหลาย นะจากการที่เราได้บกพร่อง ในการงานของพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ก็วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์